ขอทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากทาง CBNThailand นะครับ
พี่วิทย์เคยอธิษฐานหรือเปล่า แล้วพี่ก็บอกพระเจ้าเลยว่าพี่ต้องการอะไร พูดเรื่องอะไรก็ได้ ขออะไรก็ได้ พอผมได้ยินคำว่าขออะไรก็ได้เนี่ยผมก็หูผึ่งเลยนะครับ พระเจ้าครับ ถ้าพระเจ้ามีจริงเนี่ย อย่างหนึ่งที่ผมหาไม่ได้เองนะ ก็คือผมรักคนไม่เป็นอ่ะ รักคนอื่น หวังดีกับคนอื่นมันเป็นยังไงไม่เข้าใจ ถ้าพระเจ้ามีจริง หวังว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐาน ให้ผมรู้ว่าความรักคืออะไร สวัสดีครับ ผมชื่อวิทยาวุฒิไกรเกรียงนะครับ ก่อนที่ผมจะมารู้จักพระเจ้าเนี่ยผมเติบโตอยู่ในครอบครัวของคนจีนแต้จิ๋ว ซึ่งผมเป็นพี่ชายคนโตมีน้องสาว แล้วก็น้องชาย การที่เราเป็นลูกชายคนโตในครอบครัวคนจีนเนี่ยก็มีแรงกดดันที่เขาคาดหวังเรื่องความสำเร็จนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ อยู่ในครอบครัวคนจีนก็จะได้รับสิทธิพิเศษค่อนข้างเยอะ เช่น พี่ชายคนโตไม่ต้องล้างจานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าพี่ชายคนโตจะได้ของที่ใหม่กว่าคนอื่น อันนี้ถือว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดีที่ผมได้รับตั้งแต่เด็กนะครับ ก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิพิเศษ มีสิทธิอำนาจ แล้วก็โดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยอาจจะเผลอข่มเหงน้องสาวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ คิดว่าอาจจะมีบ้างแหละ เพราะว่าบางทีงานครัวงานอะไรในบ้านเนี่ยเราก็ไม่หยิบจับให้น้องสาวเป็นคนทำ เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงหลังจากนั้นเนี่ยผมเติบโตขึ้นมาก็จะมีอากง ท่านก็จะต้องอ่านหนังสือพิมพ์จีนทุกๆเช้าเลยนะครับ ท่านก็จะให้เงินไปซื้อ แล้วก็ที่ผมไปซื้อนี่เพราะว่าเงินทองจะเป็นของผมนะฮะ เพราะนั้นก็มีหนังสือพิมพ์ แล้วก็มีกาแฟร้อนที่เขาจะต้องใส่กระป๋องนม แล้วก็ใส่เชือกฟางนะครับ ก็ไปเดินไปร้านกาแฟเนี่ยทุกครั้งที่ไปร้านกาแฟเนี่ยก็มักจะได้ยินคนสนทนากันในร้านกาแฟ ก็มีอาเจกเขาก็นั่งในร้านกาแฟ กินไข่ต้มกินไข่ลวก กินกาแฟกัน แล้วเขาก็จะพูดถึงชาวบ้านในซอยนั้น ผมก็นั่งฟัง ก็ได้กาแฟละ แต่ว่าก็รอฟังสักหน่อยละกัน จำได้เลยนะครับ กว่าอากงจะได้กินนี่กลายเป็นกาแฟเย็นละนะครับ ก็เขาก็เล่าบอกว่าอ้ารู้หรือเปล่า เจ้าสัวบ้านนี้นะ เขาอะขายบ้านได้เงินเป็นล้านเลยนะ เออเจ้าสัวบ้านนั้นนะ เขาได้เงินเพิ่มเข้ามาจากธุรกิจของเขานะ หลายแสนเลย มีคนซื้อบ้านใหม่ มีคนซื้อรถใหม่แล้วเรื่องอีกเรื่องนึงที่ผมได้ยินบ่อยมากเลยก็คือจะบอกว่าเศรษฐีข้างหลังบ้านนะ เขาได้เมียเพิ่มอีกคนนึงแล้วนะครับ ด้วยความที่ผมเป็นเด็กอายุประมาณ แปด เก้า ขวบ ก็เลยทำให้เราเนี่ยซึมซับไอ้บทสนทนาเหล่านั้น และเข้าใจมาเรียบเรียงในความคิดว่าอันนั้นคือความสำเร็จเป็นชุดของความสำเร็จของคนในยุคนั้น เราก็เลยตั้งใจเลยว่าเอาละโตขึ้นนะ เราจะต้องรวยให้ได้ มีรถให้ได้ มีบ้านใหญ่ๆแล้วก็เผลอคิดด้วยว่าทำไมครับ ต้องมีเมียเยอะๆ ก็เป็นความคิดของเด็กสมัยนั้นนะครับ ไม่ไม่ได้เข้าใจชีวิตมาก พอเติบโตขึ้นมาก็เรียนหนังสือได้ดีประมาณหนึ่งนะครับก็เรียนหนังสือมีชกต่อยตีรันฟันแทงบ้างตามภาษาผู้ชายจนกระทั่งผมเนี่ย เรียนจิตวิทยาเนี่ยก็มีความคิดว่า เอ๊ะ อาชีพอะไรนะที่จะสร้างเงินสร้างทองให้เราเยอะๆเผอิญตอนนั้นเนี่ยผมก็นั่งรถเมล์ไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรที่บางเขนก็ เห็นเขามีโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องของหมอดูนะครับก็จะมีหมอดูสองสามคนน่ะที่ดังๆเทพธิดาพยากรณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมคิดในใจเลยว่าเฮ้ยเรามาถูกทางละจิตวิทยาที่เราเรียนอยู่เนี่ยนะถ้าไปประสานกับวิชาโหราศาสตร์วิชาทำนายนะโอ้ยรวยแน่นอนผมก็เลยตั้งใจเลยว่า จบออกไปนะ ไปเป็นหมอดูดีกว่า ก็ก็เลยตั้งใจนะครับก็ทั้งทายไพ่ทายลายมือดูโหงวเฮ้งเนี่ยก็เรียนหมดเลยนะครับก็จนกระทั่งไปเรียนปริญญาโทนะครับก็ปรากฏว่าในห้องเพื่อนร่วมชั้นเนี่ยนะครับจะมี ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคริสเตียน คริสเตียนเนี่ยเขาก็มีลักษณะที่แปลกกว่าคนอื่นเลยก็คือว่า ทานอาหารเฉยๆไม่ได้ต้องอธิษฐานนะครับผมก็รู้สึกว่าตลกแล้วก็งมงายแล้วรู้สึกว่าเขาแตกต่างจากเราเราก็อาจจะรู้สึกว่าอาจจะพูดถึงพูดแซวบ้างนะครับแน่นอนว่าเขาก็คงไม่ชอบเท่าไหร่นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนคนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยก็ชวนเพื่อนๆร่วมชั้นเนี่ยบอกว่าไปงานประกาศกันไหมไปงานของคริสเตียนกันไหมนะเดี๋ยวเราจะชวนกันไป ผมกลายเป็นคนที่ถูกปฏิเสธไม่ได้ชวนไปนะครับ ด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้สิทำไมไม่ชวนเราอย่างนั้นเดี๋ยวเรายังไงเราต้องไปให้ได้ ต้องไปเจอเขาให้ได้ก็เลยนั่งรถแท็กซี่นะครับดักรอเขานะฮะที่ได้ยินแวบๆว่าคริสตจักรอิมมานูเอลนะครับผมก็พยายามหาว่าคริสตจักรอิมมานูเอลนี่มันอยู่ตรงไหนก็ไปถึงปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าไปถึงประมาณสักบ่ายสามเศษๆตกใจมากเลยครับไม่เห็นเพื่อนสักคนเลยฮะเห็นแต่คนในโบสถ์เขากำลังกุลีกุจอทำงานอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็เขาก็มาทักทายเรา แล้วก็บอกว่าเป็นใครครับ ผมก็บอกอ๋อผมจะมางานที่ชื่อว่าสาวร็อกบอกรักอะครับคุณปุ๊อัญชลีอะครับในในวันนี้ครับโอ้นั่นมันต้องทุ่มครึ่งนะคุณนะครับผมก็เลยได้คุยกับคริสเตียนหลายคนนะครับจนกระทั่งออพอถึงเวลางานจริงๆเนี่ยก็ได้ฟังเรื่องราวของพระเยซูได้ฟังคำพยานจากพี่ปุ๊อัญชลีได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าก็ทำให้ผมรู้สึกประทับใจว่าเอ้ยพระเยซูเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ดีแล้วก็เป็นคนที่เสียสละเพื่อคนอื่น แล้วมันจะทิ้งความคิดไว้ใน สมองของเราก็คือว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า ซึ่งผมรู้สึกว่า มนุษย์จะเป็นพระเจ้าได้ยังไง ไม่อยากจะเชื่อ แต่ผมเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ เริ่มสนใจเรื่องพระเยซูมากขึ้น เพื่อนที่ไม่ได้ชวนผมไปงานเนี่ยเขาก็หาพระคัมภีร์ให้ผม เป็นพระคัมภีร์ใหม่ที่แจกฟรีนะครับ ชื่อหนทางสู่ชัยชนะ เขาก็เอามาให้ผมอ่าน ในระหว่างที่ผมฝึกงานที่ศิริราชเนี่ยผมก็ไปฝึกงานที่ศาลที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ใช้เวลาว่างในการอ่านพระคำของพระเจ้าเนี่ยตั้งแต่มัทธิวจนถึงวิวรณ์ประมาณสามเดือนเศษๆเกือบเกือบสี่เดือนนี่ก็อ่านจนจบ แล้วก็มีความคำถามว่าไอสิ่งที่เขาพูดถึงพันธสัญญาเดิม หรือชื่อพระคัมภีร์แปลกๆที่ไม่มีในพระพันธสัญญาใหม่เนี่ยมันคืออะไร ผมก็เลยเอาไปถามเพื่อนบอกว่าเฮ้ยพันธสัญญาเดิมเนี่ยเขาขายที่ไหนหาอ่านได้ที่ไหน เขาบอกว่าคุณต้องซื้อพระคัมภีร์เป็นพระคัมภีร์ทั้งเล่ม ผมก็ถามว่าซื้อได้ที่ไหนก็ประจวบเหมาะก็วันนั้นเป็นวันคริสต์มาสเขาก็เลยชวนไปงานคริสต์มาสที่คริสตจักรสาทรแล้วก็มีสมาคมพระคริสตธรรมเนี่ยมาขายพระคัมภีร์ด้วย นะครับผมก็โอ้ดีใจจังเลยมีคนมาขายพระคัมภีร์ก็เลยเดินเข้าไปหาเขาเลยนะครับ พี่ครับพระคัมภีร์ของพี่อ่ะครบไหมครับเขาก็งงๆนะฮะครบคืออะไรบอกว่ามีพันธสัญญาเดิมไหมครับเขาบอกโอ้มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับอ่าผมก็เลยถามว่าเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าห้าร้อยห้าสิบถ้าจำไม่ผิดนะฮะผมก็ซื้อห้าร้อยห้าสิบรวมทั้งไอ้ ที่ใส่ปกมันด้วยนะห่ออย่างสวยงามเลยนะครับแล้วก็จ่ายเงินไปด้วยความเสียดายบอกโอ้โหตั้งห้าร้อยห้าสิบนะฮะแพงจังเลยเนี่ยฮะแล้วก็เก็บเอาไว้ไม่ให้เพื่อนรู้เพราะว่าเดี๋ยวกลัวกลัวเพื่อนหาว่า สนใจเรื่องพระเจ้าแล้วสินะครับแล้วจะมาเรียกเรารับเชื่อแล้วก็ซ่อนเอาไว้ก็ผ่านไปนะครับ คราวนี้อ่านพันธสัญญาเดิมก็ชักจะงงละ ภาษามันงงมากหรือว่าเรื่องราวมันค่อนข้างจะงงมากเลวีนิติเฮ้ยคืออะไรโมเสสคืออะไรนะครับไม่ค่อยเข้าใจ ก็เลยอยากจะหาความรู้ความเข้าใจเพิ่มถามเพื่อนเพื่อนก็รู้สึกว่าบางอย่างก็ตอบยากเนาะ เขาก็เลยบอกว่าไปถามคริสเตียนดูไหมวันอาทิตย์ผมก็บอกวันอาทิตย์ผมไปไม่ได้หรอกผมขายของอ่ะผมทำมาหากินมีที่อื่นไหมที่ผมจะไป ถามพวกคริสเตียนได้ว่าพระคัมภีร์หมายความว่ายังไง เพื่อนๆก็เลยแนะนำบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเรามีกลุ่มเซลล์อนุชนวันพฤหัสนะสนใจไหม ผมก็ว่าเอาสิ ผมก็จบจากศิริราชนะครับเรียนเสร็จวันพฤหัสก็นั่งเรือมาที่ท่าเรือสาทร แล้วก็ขึ้นไปเดินไปที่คริสตจักรสาทรแล้วก็บอกว่าขอโทษครับนี่คือกลุ่มเซลล์หรือเปล่าครับผมอยากมาศึกษาพระคัมภีร์โอ้เขา welcome มากเลยนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็อ่านพระคัมภีร์มากขึ้น นะครับแล้วก็คอยฟังคนอื่นว่าเขาพูดเรื่องอะไรกันแล้วก็จับผิดไปด้วย พวกนี้พูดตรงพระคัมภีร์หรือเปล่าเนี่ยอ่านพระคัมภีร์หรือเปล่านะครับผมก็ดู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 ไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าการที่คลุกคลีอยู่กับคนที่เชื่อนานๆก็ทำให้ผมได้เข้าใจว่าอ๋อคนพวกนี้เป็นคนดีเนาะน่ารักแล้วก็เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยภาพลักษณ์ของผมที่ไปขณะนั้นเนี่ยอ๋อก็ต้องบอกว่าดูแตกต่างจากพวกเขาอย่างสิ้นเชิงคริสเตียนในยุคนั้นเนี่ยจะแต่งตัวเรียบร้อยน่ารักส่วนผมเนี่ยย้อมผมสีทองแล้วก็ใส่ทองเส้นใหญ่ๆในขณะเดียวกันก็มีแบกเป้นะครับในเป้เนี่ยจะเต็มไปด้วยเงินสดจำนวนมากเลยนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นคน ห่วงเรื่องเงินหายเงินมีมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะเก็บไว้กับตัวหมดเลยนะจำได้ว่าตอนนั้นก็หิ้วไปเนี่ยเป็นหลักแสนนะครับหิ้วเป้ไปด้วยเงินสดคนก็งงๆว่าพี่วิทย์หิ้วเป้มาทำอะไรนะครับก็เคยเปิดให้เพื่อนดูบอกว่าพี่วิทย์ เงินแสนเอามาพกทำไมอันตรายเราก็ไม่ต้องกลัวพี่มีปืนนะฮะพี่มีมีดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบอกว่าบอกไปกันใหญ่แล้วพี่ก็จะเห็นว่าชีวิตของเรากับของเขาต่างกันมากเลย วันหนึ่งเขาก็บอกว่าพี่วิทย์ คิดว่าพี่วิทย์มาที่กลุ่มเซลล์นานแล้วนะพี่วิทย์น่าจะเปิดใจต้อนรับพระเจ้าได้แล้วนะ ผมก็บอกว่าเปิดใจยังไงอ่ะพี่วิทย์เคยอธิษฐานหรือเปล่า อธิษฐานคืออะไรผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องของบทสวดมนต์เนื่องจากว่าเราเคยนำสวดมนต์มาก่อนใช่ไหมครับ ก็บอกว่าอยู่หน้าไหนครับสวดยังไงครับขอบทสวดมนต์ได้ไหมครับเขาก็บอกไม่ต้องสวดพี่พี่แค่พูดกับพระเจ้าพระเจ้าเป็นบุคคลนะ พี่กลับบ้านไปหลับตาอธิษฐานหรือพี่ทำที่นี่ก็ได้แล้วพี่ก็บอกพระเจ้าเลยว่าพี่ต้องการอะไรพูดเรื่องอะไรก็ได้ขออะไรก็ได้พอผมได้ยินคำว่าขออะไรก็ได้นี่ผมก็หูผึ่งเลยนะครับ แล้วก็กลับบ้านไปพร้อมกับ ความคิดว่าเอาละ ถ้าพระเจ้ามีจริงนะเราขอของยากๆเลย ของที่เราหาเองไม่ได้ นะครับผมก็เลยขอพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าครับ ถ้าพระเจ้ามีจริงเนี่ยอย่างหนึ่งที่ผมหาไม่ได้เองนะก็คือผมรักคนไม่เป็นอ่ะผมเห็นแก่ตัวผมรักแต่ตัวเองผมรักพ่อแม่รักพี่น้องเนี่ยเป็นเหมือนทำตามหน้าที่ของลูกกตัญญูที่ดีแต่ผมไม่เข้าใจว่าการที่มีความรู้สึกต่อคนอื่นรักคนอื่นหวังดีกับคนอื่นมันเป็นยังไงไม่เข้าใจถ้าพระเจ้ามีจริงหวังว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานให้ผมรู้ว่าความรักคืออะไร ก็ นอนหลับไปนะครับ ก็ค่ำคืนผ่านไปนะครับผมก็ตื่นขึ้นมาเหมือนเดิมปกติแต่รู้สึกได้เลยว่ามีน้ำอุ่นๆไหลที่ตานะครับผมก็ตกใจว่าเอ๊ะตัวเองร้องไห้เรื่องอะไร ก็ทบทวนกับตัวเองแล้วก็ภาพ ในอดีตมันก็ flashback เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำต่างๆของเราที่ที่เราเคยมีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่ไม่ดีกับคนอื่นเอาเปรียบคนอื่นพูดจาไม่ดีคนอื่นส่อเสียดใส่ร้ายหรือว่าด่าเขาก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำผิดมากมายเลยผมก็เลยเริ่มโทรศัพท์ไปหาคนต่างๆในความทรงจำเหล่านั้นทั้งผู้หญิงและผู้ชายบางคนก็จำเราได้บางคนก็ลืมเราไปแล้วบางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรหรอกบางคนก็ด่ากลับมานะครับว่าเออใช่เองทำไม่ถูกเลยคุณทำไม่ถูกเลยเราก็รู้สึกว่าจิตใจของเราก็ได้รับการเยียวยาขึ้นเรื่อยๆแล้วผมก็เริ่ม รู้สึกได้เลยครับว่าพระเจ้ามีจริง พระเจ้ามีจริงแน่ๆดังนั้นผมก็เริ่มเปิดหนังสือเอ่อที่เป็นใบปลิวหรือว่าคู่มือว่าเราจะรับเชื่อพระเจ้าได้ยังไง มันก็ไปเอิญไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งเขาก็มีคู่มือในการรับเชื่อนะครับ ผมก็เลยเริ่มอธิษฐานตามแบบอย่างนี้แหละทั้งหลับตาบ้างลืมตาบ้างนะครับว่าพระเจ้าครับถ้าพระเจ้ามีจริงผมอยากจะรู้จักกับพระองค์ขอพระเจ้าชำระขอพระเจ้าช่วยเหลือขอขอพระเยซูคริสต์ช่วยเป็นพระเจ้าของผมแล้วก็ทำให้ผมมีชีวิตใหม่ ผมอยากอยากจะเป็นคริสเตียนแล้วก็นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยได้รู้จักกับพระเจ้า ในวันที่สิบกุมภาพันธ์ปี สองพัน นะครับก็เป็นเวลาโอ้โหยี่สิบสี่ปีมาแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมเริ่มถูกท้าทายหลายอย่างนะครับว่า เอ๊ะคริสเตียนแต่ว่าคุณไม่มานมัสการวันอาทิตย์ใช่เหรอ ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมันยากอะครับเพราะว่าวันอาทิตย์เป็นวันที่เราทำมาหากินนะครับเราต้องขายของเราต้องเลี้ยงดูตัวเองก็รู้สึกว่าวันอาทิตย์เป็นวันที่ ธุรกิจมันดีมากๆเลย ก็รู้สึกว่าไม่อยากมาวันอาทิตย์นะครับแต่ว่าเอาละ พระเจ้าท้าทายเราผมก็เริ่มต้นนะครับหยุดวันหนึ่ง มาโบสถ์วันอาทิตย์นะครับ แล้วก็มาโบสถ์วันอาทิตย์ผมได้รับ รู้แล้วก็สัมผัสถึง สิ่งพิเศษที่เกิดขึ้นเวลาที่เรามานมัสการพระเจ้า มันเหมือนแต่มันก็ไม่เหมือนกับกลุ่มเซลล์ที่เราไปวันพฤหัส มันมีความแตกต่างมันมีการ สถิตมีการสัมผัสที่ผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เพราะผมเริ่มรู้สึกว่าซาบซึ้งแล้วก็มีความสุขในการมาคริสตจักร และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมก็ตั้งใจเลยว่าผมจะไปคริสตจักร ทุกวันอาทิตย์โดยไม่ขาดซึ่งก็ทำได้มาจนถึงปัจจุบัน ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับก็พระเจ้าเป็นความจริง เป็นทางนั้นเป็นชีวิตเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยได้รู้จักกับพระองค์ เมื่อพระเจ้าเข้ามาในชีวิตและเราต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์ reset ทุกอย่างในชีวิตของผมทั้งหมดเลย อย่างแรกก็คือเป้าหมายในชีวิตเป้าหมายของผมเมื่อก่อนคือการร่ำรวยการที่เราจะมีเงินมีทองโดยไม่สนวิธีการอยากจะมีครอบครัวที่มีเมียเยอะๆนะครับโอ้โหคิดไปได้ยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าเมื่อรู้จักกับพระเจ้าแล้วเราทำให้เราเข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วเป้าหมายที่แท้จริงของพระเจ้าที่มีต่อเราเนี่ยคือการที่พระเจ้าจะใช้สิ่งที่เรามีเพื่อแผ่นดินของพระองค์ ผมก็เริ่มทบทวนตัวเองว่าผมทำอะไรได้บ้างแล้วก็ผมก็เริ่มทบทวนว่าผมจะสามารถทำอะไรได้บ้างที่ทำให้อาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยกว้างขวางขึ้น ก็ ตอนนั้นเนี่ยผมเป็นนักจิตวิทยาผมก็รู้สึกว่าเสียดายที่ไม่ได้เรียนพระคัมภีร์ถ้าเรียนพระคัมภีร์เราก็อาจจะช่วยเหลืออาจารย์หรือคนในโบสถ์ได้มากกว่านี้เราเข้าใจพระคัมภีร์น้อยมากแต่ในขณะเดียวกันพระเจ้าก็บอกกับเราผ่านทางพระคำของพระเจ้าและใน จิตใจบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรามี ล้วนสามารถเป็นพระพรให้กับพระเจ้าได้ทั้งนั้นเลย รวมถึงความสามารถทางจิตวิทยาของเราเราสามารถทำภารกิจให้คำปรึกษาเราสามารถช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่มีปัญหาทางจิตใจได้ และนี่เป็นสิ่งที่ผมทำตลอดมา ยี่สิบ กว่าปี ที่ใช้ความรู้ความสามารถทางจิตวิทยาในการให้ความช่วยเหลือกับผู้คนที่ประสบปัญหาทางจิตใจ และเป็นเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยได้ตัดสินใจออกมารับใช้พระเจ้าทั้งในองค์กรของพระเจ้าก็คือองค์การเยาวชนไทยเพื่อพระคริสต์ประมาณ เจ็ดแปด ปี แล้วก็ออกมารับใช้ที่คริสตจักรสาทรซึ่งเป็นคริสตจักรที่เรารับเชื่อ และตั้งแต่นั้นมาชีวิตของผมก็ไม่เหมือนเดิม ผมถูก reset ทุกอย่าง และผมก็เริ่มเข้าใจว่าความรักแท้และการสร้างครอบครัวคืออะไร ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็ทำให้ผมได้ได้พบกับผู้หญิงที่น่ารักที่เขารักพระเจ้า แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยได้มีครอบครัว แล้วก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะครอบครัวของผู้เชื่อ นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทำให้ผมได้เข้าใจ และชีวิตของผมถูก reset จากทิศทางหนึ่งไปยังสู่อีกทิศทางหนึ่งที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง วันนี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทั้งหลายทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะรู้จักพระเจ้ามากหรือว่าน้อยแค่ไหน พระเจ้าอยู่ใกล้เรามากกว่าที่เราคิด พระเจ้าฟังแม้กระทั่งเสียงกระซิบในใจของเรา พระเจ้าไม่ดูถูกความรู้สึกของเรา และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอนุญาตให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา และให้พระองค์มีสิทธิ์มีส่วนในชีวิตของเรา พระเจ้าจะ reset ทุกอย่าง ไม่ว่าความคาดหวังเป้าหมาย วิธีการคิดและชีวิตของเรา หนุนใจพี่น้องนะครับ วันนี้เราอาจจะต้องกลับมาคิดว่าในวันนั้นที่เรารู้จักกับพระเจ้า พระเจ้าได้วางเราไว้แบบไหน เราลืมไปแล้วหรือยัง วันนี้พระเจ้าทวงถามอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าอยากใช้งานเรานะครับ แต่เป็นเพราะว่าพระเจ้ารักเรา และพระเจ้าอยากให้ชีวิตของเราสามารถเป็นพระพรให้กับตัวเราเอง คนรอบข้าง และกับประเทศชาติกับโลกใบนี้ได้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนที่จะมีชีวิตเพื่อพระเยซูคริสต์ผู้ที่ช่วยให้เราได้รับความรอดครับ
ถ้าคุณต้องการให้พระเจ้า reset ชีวิตคุณ หรืออยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น inbox ที่ CBNThailand หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง